สวัสดีครับน้องๆ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ สล็อตเฉยๆครับ กลับมาแล้วครับ วันนี้กลับมาแล้วโอ้หายไปหลายวันเลย ให้น้องชายทำแทน ดีไปธุระนิดหน่อยครับ ไปใช้ตังค์ <laughs> ไปใช้ตังค์ นี่อยู่เกมนี้นะครับ Lucky Piggy <laughs> เกมหมู นั่นเอง ทุนลอยเหมือนเดิมครับผม มาตามล่าบัคกันเลย หิวมากเลยนี่หิวบัค <laughs> ไม่ได้กดหลายวันเลย โอเคครับ เคลียร์แคสกันก่อนเลยครับ 1 บาท 10 หมุน <coughs> อ้าว มาไวทันใจ โอ้แค่เคลียร์แคสนะครับ แจ๋วครับแบบนี้แจ๋วเลย รู้สึกว่าเกมที่ไม่ค่อยได้เล่นนานๆแล้วกลับมาเล่นนี่มันหมานแบบ บอกไม่ถูกครับ <laughs> เหมือนเปอร์เซ็นต์หมานมันเพิ่มหรือเปล่า <laughs> สวยครับ เอาไป โอ้ย โอเค การเริ่มต้นที่ดีครับ จะเริ่มหาบัค เบ็ด 5 บาท โอเค เบ็ด 5 บาทดีกว่า อ้าว scatter มาเลย ตามแผนครับ ย้ำ จะย้ำกี่ตัวก็ย้ำครับ จะย้ำกี่ย้ำก็ แล้วแต่สะดวกเลยครับ แต่ผมนี่ย้ำทุกตัว โอเค ย้ำเสร็จ ออกเดินทางกันเลย ไป เป็นยังไง บัคจะมาหรือเปล่า มาหรือเปล่าครับ มาหรือ เปล่า <laughs> ต้องมาแล้วล่ะ โอ้ สวยพี่น้อง ตอนแรกคิดว่าจะไม่ติดซะละ มาไม้สุดท้ายพอดี ไป เป้าถอนคืนนี้ก็ ประมาณ 2,000 ครับ เป้าถอน หิวจัดครับ ไม่ได้กดมาหลายวันหิวจัดเลย <coughs> ส่วนช่องทางที่ผมเล่นครับเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวแปะไว้ใต้คอมเมนต์ครับผม ย้ำครับ ย้ำทุกคลิปครับ คลิปที่สร้างขึ้นมาให้เพื่อนๆดูก็ เพื่อความบันเทิงครับผม เด็กที่มีอายุ ต่ำกว่า 18 ปีครับ ควรได้รับคำแนะนำครับ หาผู้ปกครองมาดูด้วยครับ ให้สนับสนุนให้ทำตามครับผม โอเค สวยครับ ยาวไป แบบนี้ต้องยาวไป เบ็ด10 บาทกันไปเลย หา scatter ครับ โอ้ย สวยจัดดอกนี้ เหมือนบั๊กจะค้างอยู่นะครับ ตั้งแต่ bet ที่แล้ว bet 5 บาท combo แปลกๆ โอ้ย ว่าแล้วไง combo สวยจัด ไม่ต้องได้ย้ำ สวยครับ ไป เก็บคูณไปเรื่อยๆครับ สวย สวย นี่ไง เริ่มคูณหนักแล้วครับผม นี่ก็คูณ6ขอสักคูณ10ไป ถึงไหม สวยครับผม เพชร มาผิดช่อง คูณ9แล้วครับ เหลืออีกหนึ่งไม้ครับ ยังไงไม้นี้ โอ้ย <laughs> 500 กว่าบาท มันรู้สึก เหมือนไม่สุดครับ ขอเพิ่มเบ็ดหน่อยแล้วกัน เบ็ด30ครับผม นี่ มาแล้วครับ ย้ำ โอเค ลุย มาไหม มาไหม สวย ต้องมาแล้วล่ะครับ จังหวะนี้มันต้องมาแล้ว อุ้ย สปินเข้าเบ็ดนี้นี่เลิกครับ โอเค สวย ไม่โลภครับผม เอา พอมีกำไรก็โอเคครับ อย่าโลภครับ แต่ผมคิดว่า เกินเป้าถอนครับ แน่นอน เพชรมาสวยครับ เต็มหน้าแบบนี้ คูณ6 2,100 แล้วยังไง อุ๊ย สวยครับ ทะลุเป้าถอนมาแล้วครับ ตอนนี้ เป้าถอนของเราอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับ ตอนนี้ฟาดไป 4,300 ครับผม อ้าว เงียบ อย่างเงียบ แต่อีกสักหน่อยก็ไม่ได้นะ โอเคครับผม เดี๋ยว จบ10ไม้นี่ ขอตัวไปถอนก่อนนะผม สังเกตนะครับ ทุกคลิปที่ผมทำก็ ถึงแม้ว่า มันจะแตกก่อน ไม่ครบ10ไม้ครับ ก็พยายาม อย่าไปกดหยุดครับ ให้มันไหลจนครบ10หมุนนะครับ บางทีอาจจะเข้าวนก็ได้ อ้าว พูดแล้วก็มาอีกละ อย่าไปกักมันครับ อย่าไปกดหยุด ปล่อยมัน เอาจนจบ10ไม้ว่า มัน ก็ไม่ได้ว่า 100% ครับ บั๊ก มันก็อยู่ที่ดวงด้วยครับ แต่ส่วนใหญ่ โดยส่วนตัวผมก็ คิดว่า ใช้บั๊กดีกว่าครับ ยอหน่อยไม่ได้เลย แตกเสย โอเค สวยครับ อ้าว อย่าบอกนะ 10หมุนรอบเดียวจะเข้า3รอบเลยเหรือ โอ้โห โหดเกินจาน โอ้โห เกมมันจะแตกครับ เอาอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่ครับผม จังหวะนี้ โอ้โห ว่าแล้วไง เข้าอีกแล้ว สวยครับผม ต้องอย่างนี้สิ ไม่ได้เล่นนานครับเกมนี้ ปกติก็วนอยู่ ไม่มาจองก็สาวถ้ำครับ <laughs> นานๆที บวกอีกหนึ่ง เอามาอีกสอง สวย มา super mega ไปครับผม 2,500 มาอย่างนี้ อีกหนึ่งหมุน โอเค ครับ ประมาณนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจ ได้ทำคลิป เกมอื่นๆมาแนะนำเพื่อนๆครับผม โอเคครับยังไงก็ ขอตัวไปถอนก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าผม